วันนี้เราพามาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ในซอยคอนโดอากาศนะครับ เป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์นสามกโฉนดคุดเขียวนะครับ เนื้อที่ ห้าไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวา อยู่ในทำเลที่ถือว่าดีมากนะครับ อยู่ห่างจากถนนเส้นผ่านศึกกุดค้า ช่วงเขาพระนอนนะครับ แล้วก็เข้าซอยเดียวกันกับคอนโดอากาศ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแปลงเนื้อที่ ห้าไร่สองงาน ห้าสิบห้า ตารางวานะคะ แปลงนี้เปิดขายอยู่ที่ไร่ละ แปด ล้านค่ะ เราก็จะมองเห็นวิวรอบๆนะคะ จะเห็นเขาฝั่งนี้ก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ถ้าเราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นคอนโด ส่วนทางทิศใต้ก็คือจะเขาใหญ่เราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทางนี้เขาใหญ่ก็จะเป็นทางทิศใต้
เขาใหญ่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นเขาใหญ่
นะคะ แล้วก็ ทิศตะวันตกจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ตะวันตกฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาใหญ่และเขาลูกเล็กนะครับ
นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็พื้นที่ของที่ดินนะคะ ฝั่งเนี้ยล้อมรั้วคาวบอยไปแล้ว คือมีการแบ่งเป็นแบบบริเวณพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้นะคะ คือ เขามีเขตแบ่งเรียบร้อยแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือตั้งแต่จุดมุมนู้นยันมาชนตรงรั้วข้างหน้านู้นนะคะ แล้วก็ยาวมาเรื่อยๆนะคะ
ตรงนี้เป็นอะไรครับ บ้านหลังนี้เป็นอะไร บ้านพักตากอากาศใช่ไหม
บ้านหลังนี้เขาจะเป็นบ้านพักต่างอากาศนะคะ แล้วคือมีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วที่ดินแปลงนี้เขาก็จะเป็นที่เนินแล้วก็สโลปลง ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นฝั่งเนี้ย ซึ่งเป็นทิศตะวันออก เราได้เห็นวิวเขาค่ะ
อ่า วิวเขานี้นะครับทิศตะวันออก
วิวเขาลูกนี้นะคะ เอ่อคุณเสียคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างเขาประมาณเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างน่าจะมีหกสิบนะครับ ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเมตรนะครับ
อืม
วิ่งเข้ามาจากถนนเส้นหลักเนี่ย ถนนผ่านศึกกุดคาเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก
ค่ะ
สามร้อยกว่าเมตรเข้ามานะครับผ่านตัวคอนโดอากาศเข้ามานะครับ
อ๋อ
ก็มีบ้านพักต่างอากาศอยู่
ค่ะ อืม
หนึ่งหลังของถึงแปลง
ค่ะ
แปลงนี้เอกสารสิทธิ์เขาเป็นนสามกนะครับ อยู่ในโซนที่ไม่ไกลจากเส้นผ่านศึกกุดค้านะครับ แต่วิวเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ถ้าเราขึ้นบ้านสองชั้นนะ ก็วิวนี้ก็คือวิวระดับสายตานะครับ แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาใหญ่นะ
ฝั่งนี้นะคะเขาใหญ่
ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาใหญ่นะครับฝั่งเขาใหญ่
สวยค่ะ
ถ้าเราขึ้นบ้านสองชั้นเนี่ย ก็จะได้วิวฝั่งเขาใหญ่ด้วย
ค่ะ
แปลงนี้เนื้อที่ห้าไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวา
ค่ะ
ครับ เปิดเสนอขายยกแปลงเนี่ยสี่สิบห้าล้านนะครับ ก็อยู่ประมาณสักไร่ละแปดล้านนะครับ ก็
ไร่ละแปดล้
ผมขึ้นไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ ติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างๆแปลงนะครับเขาทำเป็น รีสอร์ทเล็กๆนะครับแต่ เนื่องจากว่าตัวข้างๆแปลงเนี้ย เขาไม่มีกลุ่มต้นไม้นะครับกลุ่มต้นไม้กลุ่มนี้บังวิวอยู่ เขาก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ คุณZaZaเดินนำเลยนะครับเดินนำเลย
ค่ะได้ค่ะได้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ
ครับ
คือตอนนี้เขาก็อยู่บนเนินเนี่ยเราขึ้นเดินมาเนี่ยถ้าเรามองแผนกล้องไปด้านหน้าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราดู ดูบนเนินสูงสุดแล้วแพนกล้องกลับไปฝั่งของ
อันนี้คือ ZaZa อยู่บนเนินนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องไปด้านหน้านะคะเราก็จะมองเห็นวิว
ครับ อ่าอันนี้ก็จะเห็นวิวชัดเจนมากขึ้น
ชัดเจนมากค่ะคือตรงนี้ก็เป็นถนนแล้วมองเห็นถนนรถวิ่งผ่านไปผ่านมา
อ่า ครับ
ยิ่งสูงยิ่งสวยนะคะ
มุมนี้เป็นคอนโดนะครับมุมนี้เป็นคอนโด
ค่ะ
นะครับมุมนี้เป็นคอนโด
อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังของแปลงนี้นะคะ
อ่ะ
ก็คือจากจุดนู้นนะคะที่เป็นรั้วนู้น ยิงยาวไปจนถึงสุดขอบนู้นเลยนะคะ
อ่ะยิงยาวไปถึงขอบนี้นะครับท้ายแปลง ทีนี้เราจะข้ามไปดูฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือ จะเห็นวิวเขาใหญ่ชัดเจนยิ่งขึ้นเนื่องจากว่ากลุ่มของ รั้วที่เป็นรั้วต้นไม้เนี่ย เขาบังวิวอยู่
คือ ใช่แต่ถ้าเราแบบว่าตัดออกเนี่ยค่ะก็จะสวย
อืม
เหมือนวิกิ่งต้นไม้ที่มันสูงตัดออกมานิดนึงนะคะก็จะสวยสวยค่ะแล้วก็จะเห็นวิว
อันนี้นะครับจะเป็นวิวเขาใหญ่ นะครับชัดเจนมาก ก็คือตัวถนนเนี่ยวิ่งเข้ามาเป็นถนนสาธารณะวิ่งเข้ามานะครับ ถ้าเราเคลียร์ต้นไม้กลุ่มนี้ออกนะครับ
เราก็จะเห็นวิวประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเราจะได้วิวนี้เลยนะครับจะได้วิวนี้เลยซึ่งเป็นวิวที่สวยมาก
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็จะมีรีสอร์ทเล็กๆอยู่ด้านหลังนะคะ
นี่กลับเข้าไปในแปลงเหมือนเดิม อันนี้ยืนอยู่ในแปลงแล้วนะครับวิวก็จะเป็นวิวประมาณนี้ จุดสูงสุดของแปลงนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ clearing ตัวป่าที่ติด
ด้านหลัง
ด้านหลังออกเนี่ยเราก็จะได้วิวเขาใหญ่ชัดเจนยิ่งขึ้น
เราก็ได้วิวเขาใหญ่ด้วยค่ะ
ครับอ่ะสรุปอีกครั้งนะครับแปลงนี้เนื้อที่ ห้าไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวา เอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดคุดเขียวนะครับหรือนสามกนะเปิดเสนอขายยกแปลงเนี่ย
สี่สิบห้าล้านค่ะ
สี่สิบห้าล้านนะครับโซนนี้เขาเรียกว่าโซนเขาพระนอนนะครับโซนเขาพระนอนก็อยู่ในทำเลที่ดีมากนะเขาอยู่ใกล้กับตัว คอนโดอากาศ
คอนโดอากาศ
นะครับเขาอยู่ใกล้กับคอนโดอากาศอยู่ใกล้ถนนเส้นผ่านศึกกดค้าวิ่งเข้ามาก็อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อยเมตร
ไม่ไกลเลยนะคะใกล้มาก
ครับ ใกล้มาก ก็
แล้วก็หน้ากว้างด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ add ไลน์ทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามานะครับ add ไลน์คุณZaZaเข้ามาไว้ค่อยเจอกัน
ค่ะ
อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ
ค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ